สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูดาวก็จะพาเรียนรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ในบทที่ 5 นะคะ บทที่ 5 ในส่วนของการใช้ภาษานะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการเขียนจดหมายลาครูนะคะ จดหมายลาครู ทำไมเราต้องเขียนจดหมายลาครูด้วยคะ ก็เพื่อเป็นการบอกให้คุณครูนะคะ ทราบว่าวันนี้หนูไม่สามารถมาเรียนได้นะคะ หนูจึงเขียนจดหมายลาครูมานะคะ นี่ก็เป็นที่มาของการเขียนจดหมายลาครูนะคะ มาดูกันว่ามีหลักการและวิธีการเขียนอย่างไรนะคะ จดหมายลาครูนะคะ เป็นการเขียนจดหมายเพื่อสื่อสารกับคุณครู เพื่อแจ้งสาเหตุของการหยุดเรียนนะคะ ข้อควรปฏิบัติในการเขียนจดหมายลาครูนะคะ มีดังนี้ 1 นะคะ ใช้กระดาษสีขาวสะอาดนะคะ 2 เขียนด้วยลายมือตัวบรรจงอ่านง่ายนะคะ 3 ใช้ภาษาสุภาพ 4 เขียนเฉพาะใจความสำคัญ บอกวันลานะคะ และเหตุผลของการลานะคะ 5 นะคะ ไม่ขูดขีดค่า หรือทำสกปรกนะคะ ในการเขียนจดหมายลาครูนะคะ หลักๆเลยก็คือเราจะใช้กระดาษ อาจจะเป็นกระดาษ A4 ก็ได้นะคะ กระดาษ A4 ขาวธรรมดาของเรานี่แหละนะคะ หรือว่าจะเป็นกระดาษสมุดของนักเรียนก็ได้นะคะ หรือว่าก็จะเป็นกระดาษเขียนรายงานก็ได้นะคะ ที่มีเส้นนะคะ อันนั้นก็จะง่ายต่อการเขียนของนักเรียนนะคะ เขียนด้วยลายมือที่บรรจงนะคะ เขียนตัวบรรจงให้สามารถอ่านได้ง่ายนะคะ ใช้ภาษาสุภาพนะคะ เขียนเฉพาะใจความสำคัญนะคะ ใจความสำคัญมีอะไรบ้าง มีวันลานะคะ ต้องบอกด้วยว่านักเรียนเนี่ยลาวันไหนนะคะ แล้วก็เหตุผลของการลานะคะ ทำไมถึงต้องลาหยุดเรียนนะคะ อันนี้ก็คือใจความสำคัญนะคะ ไม่ขูดขีดนะคะ หรือว่าทำสกปรกนะคะ ในหน้านี้นะคะก็จะมีข้อสังเกตนะคะก็คือการใช้คำสรรพนามนะคะคำสรรพนามที่ต้องใช้ในการเขียนจดหมายลาครูนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงให้ใช้คำว่าดิฉันนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายให้ใช้คำว่าผมนะคะ หรือว่ากระผมนะคะ ผู้หญิงใช้ดิฉัน ผู้ชายใช้ผมนะคะ อันนี้ก็เป็นคำสรรพนามนะคะ คำสรรพนามก็คือการที่คำที่ใช้เรียกแทนตัวบุคคลนะคะ มาดูรูปแบบในการเขียนจดหมายลาครูนะคะ รูปแบบในการเขียนจดหมายลาครูนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันไม่กี่ส่วนนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้านักเรียนมีกระดาษ A4 นะคะ นักเรียนก็จะต้องแบ่งนะคะ แบ่งกระดาษนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เว้นข้างหน้านะคะ 1 นิ้วนะคะ เว้นที่ว่างข้างหลังนะคะ 1 เซนติเมตรนะคะ ข้างหน้า 1 นิ้วนะคะ 1 นิ้ววัดจากอะไร ไม้บรรทัดของนักเรียนนะคะ ด้านที่เขากว้างนะคะ ด้านที่เขียนตัวใหญ่นะคะ จะเป็นนิ้วนะคะ ถ้าเป็นขีดนะคะ ด้านตรงข้ามกันขีดเล็กๆแบบนี้จะเป็นเซนติเมตรนะคะ ด้านท้ายนะคะ 1 เซนติเมตรนะคะ ด้านหน้า 1 นิ้วนะคะ แล้วก็แบ่งจุดกึ่งกลางนะคะ จุดกึ่งกลางของกระดาษนะคะ ในส่วนที่1นะคะ ส่วนที่1ก็จะประกอบด้วยที่อยู่นะคะ นักเรียน ที่อยู่ของนักเรียนนะคะ วันที่ที่เขียนนะคะ วันที่นักเรียนเขียนจดหมายนะคะ ก็จะใส่วัดจากจุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะคำขึ้นต้นนะคะคำขึ้นต้นคำขึ้นต้นก็คือเรียนนะคะ คุณครูประจำชั้น คุณครูประจำวิชานะคะ ชั้นป.3/1 นะคะ เรียนคุณครูประจำชั้นที่เคารพนะคะ ก็จะเขียนอย่างนี้นะคะ อันนี้ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหานะคะ อันนี้เป็นส่วนของเนื้อหานะคะ เนื้อหานะคะก็จะเขียนเกี่ยวกับว่าใจความสำคัญนะคะ ก็คือ ชื่อนักเรียนนะคะ นักเรียนชื่ออะไรนะคะ สาเหตุของการหยุดเรียนนะคะ หยุดเรียนวันไหนนะคะ ก็จะใส่ในช่วงของส่วนของเนื้อหานะคะ ต่อมาคำลงท้ายนะคะ นักเรียนคำลงท้ายคำลงท้ายก็คือ ด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ ก็จะเขียนตรงนี้นะคะ ชื่อผู้เขียนนะคะ ชื่อผู้เขียนก็คือชื่อนักเรียนเองนะคะ ขอรับรองว่าเป็นความจริงนะคะ ตรงนี้ให้ผู้ปกครองเซ็นชื่อนะคะ ก็จะเป็นชื่อของผู้ปกครองของนักเรียนนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนท้ายนะคะ เป็นการรับรองความจริงนะคะ ว่าสิ่งที่นักเรียนเขียนมาเนี่ยเป็นความจริงนะ ต่อมานะคะก็คือการจ่าหน้าซองนะคะ พอนักเรียนเขียนจดหมายเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็พับนะคะ พับแล้วก็ใส่ซองนะคะ จ่าหน้าซองนะคะ เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 นะคะ หรือว่าชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เฉยๆก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการจ่าหน้าซองนะคะ นักเรียน มาดูตัวอย่างจดหมายลาครูนะคะ เห็นไหมคะ ส่วนที่1ส่วนที่ 1 ก็จะเป็นที่อยู่นะคะ ที่อยู่ของนักเรียนนะคะ ที่อยู่ของนักเรียนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นวันที่นะคะ วันที่เขียนนะคะ วันที่เขียนจดหมายนะคะ อันนี้ก็คือคำขึ้นต้นนะคะ ในส่วนของคำขึ้นต้นนะคะ ก็เขียนตามนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหานะคะ เนื้อหาจดหมายนะคะ เวลาเริ่มนะคะ นักเรียนเขียนเริ่ม นักเรียนเขียนให้ตรงกับคำว่าคุณนะคะ เนื่องจากถ้าผู้หญิงใช้ดิฉันนะคะ ถ้าผู้ชายใช้ผมนะคะ เนื่องจากดิฉันเป็นไข้นะคะ ปวดศีรษะไม่สามารถมาเรียนได้นะคะ ดิฉันจึงขอลาหยุดเป็นเวลา 2 วัน ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็เขียนมาในส่วนนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนบอกว่าจึงเรียนมาเพื่อทราบนะคะ เพื่อปิดท้ายประโยคนะคะ ปิดท้ายเนื้อหานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ตรงนี้นะ เขียนให้ตรงกับวันที่นะคะ ก็คือด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ เขียนให้ตรงกับวันที่นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลงชื่อนักเรียนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นชื่อนักเรียนเองนะคะ ชื่อนักเรียนนะคะ ต่อมานะคะ ในส่วนท้าย ในส่วนท้ายนะคะ ขอรับรองว่าเป็นความจริงนะคะ ตรงนี้เป็นชื่อผู้ปกครองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะในการเขียนจดหมายลาครูนะคะ ที่เราจะได้ทำในแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนก็ดูแบบอย่างจากตรงนี้ไปก็ได้นะคะ ที่อยู่ก็เปลี่ยนเป็นที่อยู่ของนักเรียนนะคะ วันที่นะคะ ตรงนี้เปลี่ยนนะคะ วันเดือนปีเปลี่ยนนะคะ เรียนตรงนี้นะคะ นักเรียนก็นำไปเขียนได้เลยนะคะ ตรงนี้ นี่คือแบบอย่างนะคะ ตัวอย่างของการเขียนจดหมายลาครูนะคะสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของการเขียนจ่าหน้าซองนะคะ ก็จะมีเรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะในการเขียนจดหมายลาครูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในแบบฝึกหัดของเรากันบ้างนะคะ นี่คือรูปแบบในแบบฝึกหัดของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไกด์ไลน์ไว้ให้นะคะ ในส่วนของ 2 บรรทัดนะคะ ข้างบนตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นที่อยู่นักเรียนนะคะ ที่อยู่ของนักเรียนนะคะที่อยู่ของนักเรียนนะคะ เลขที่บ้านของนักเรียน นักเรียนจำได้หรือเปล่านะคะสมมุติอันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเขียนนะคะที่อยู่นะคะ ที่อยู่ของโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็น 2 นะคะ หมู่ 1 ตำบลนะคะ ใช้ตัวย่อได้นะคะนักเรียน ตำบลคลองตะเกานะคะ เราอยู่คลองตะเกา คลองตะเกา อำเภอท่าตะเกียบนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของที่อยู่นะคะ นักเรียนก็เขียนด้วยลายมือที่เป็นตัวบรรจงนะคะตำบลคลองตะเกานะคะอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ในส่วนแรกก็จะเป็นที่อยู่นะคะ นักเรียนก็เขียนที่อยู่บ้านเลขที่ของนักเรียนเองนะคะ เขียนลงไปนะคะวันที่นะคะ วันที่นะคะ เดี๋ยวคุณครูใช้เป็นวันที่ 20 นะคะ นักเรียนเขียนลงได้เลยนะคะ 20 กันยายนนะคะ 2564 นะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของวันที่นะคะ นักเรียน จดหมายลาครูเนี่ย วันไหนที่นักเรียนไม่สามารถมาโรงเรียนได้นะคะ นักเรียนก็เขียนจดหมายนะคะ แล้วฝากเพื่อนๆนะคะ บ้านใกล้ บ้านที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ หรือว่าฝากผู้ปกครองมาให้คุณครูก็ได้นะคะ อันนี้ก็เรียนรู้ในการเขียนจดหมายลาครูนะคะ พอตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ วันที่เสร็จแล้ว ส่วนที่ 1 เป็นที่อยู่นะคะ ส่วนที่ 2 เป็นวันที่ ส่วนที่ 3 เป็นคำขึ้นต้นนะคะ นักเรียน คำขึ้นต้น นักเรียนเขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ คำขึ้นต้นก็คือ เรียนนะคะ พอเรียนเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเว้นวรรคไว้ 1 ตัวอักษรนะคะ 1 ตัวอักษรแค่ไหนนะคะ 1 ตัวอักษรแค่นี้นะคะ สมมุติเรายกนอหนูมาไว้ตรงนี้นะคะ เราก็เว้นนะคะไว้ 1 ตัวอักษรนะคะ เรียนคุณครูนะคะ ประจำชั้น ประถม ประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ พอเนื่องจากนะคะ นักเรียนก็มาเขียนให้ตรงกับคุณครูนะคะ ในส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ หรือว่าเนื้อหานะคะ ที่นักเรียนจะต้องเขียนใส่ลงไปนะคะ เนื่องจากนะคะ ถ้าผู้หญิงใช้คำว่าดิฉันนะคะ ถ้าผู้ชายใช้คำว่าผม มองเห็นหรือเปล่าคะนักเรียน ผู้ชายใช้คำว่าผมนะคะ ผู้หญิงใช้คำว่าดิฉันนะคะ นักเรียนก็อธิบายนะคะ ในส่วนที่สาเหตุของนักเรียนหยุดเรียนนะคะ จะผมหรือกับผมก็ได้นะคะ ดิฉัน มีอาการ ปวดท้องก็ได้นะคะ อาการตรงนี้นะคะก็อธิบายนะคะอาจจะเป็น ถ้านักเรียนไม่สบายนะคะ ก็บอกว่า ปวดหัวนะคะ หรือว่าปวดศีรษะนะคะ ส่วนมากเขาก็จะใช้คำว่าปวดศีรษะนะคะนักเรียน เดี๋ยวเขียนให้ดูนะ มีการปวด ศีรษะนะคะ ตัวร้อน อธิบายไปนะคะ ตัวร้อน เป็นไข้นะคะ ไม่สบาย ไม่สามารถ มาเรียน ได้ตามปกตินะคะ จึง ขอ ลาหยุดเรียนนะคะ เป็นเวลา 1 วันนะคะ จึงขอลาหยุดเรียนเป็นเวลา 1 วันนะคะ คือวันที่ 20 กันยายนนะคะ 2564 นะคะ และเราต้องบอกด้วยว่าเมื่อเราหายดีแล้วนะคะ เราก็จะกลับมาเรียนตามปกตินะคะ เมื่อหายดีแล้ว จะกลับ มาเรียน ตามปกตินะคะ เมื่อหายดีแล้วจะกลับมาเรียนตามปกตินะคะ เราต้องจบท้ายประโยค ด้วยคำว่า จึงเรียนมาเพื่อทราบนะคะ ที่จริงนะคะ นักเรียนจึงเรียนมาเพื่อทราบเนี่ย เราจะต้องเขียนบรรทัดตรงนี้นะคะ ที่เขาเว้นไว้ให้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันเหลือ เห็นไหมคะ เหลือหลายบรรทัดนะคะ คุณครูจึงยกขึ้นมาเขียนไว้ด้านบนนะคะ ที่จริงเขียนตรงนี้นะ คือการปิดท้ายประโยคนะคะ นักเรียน พอเราเขียนจบตรงนี้แล้วใช่ไหม เราก็จะมาปิดท้ายประโยคด้วยคำว่าจึงเรียนมาเพื่อทราบนะคะ ในส่วนท้ายนะคะ เราก็จะเขียนว่าด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ ด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ เสร็จแล้วก็ ลงชื่อนักเรียนนะคะ หญิง ใจดี ร่าเริง อันนี้ครูสมมติชื่อนะคะ ก็ตรงนี้เป็นส่วนของชื่อนักเรียนนะคะ นักเรียนก็เขียนชื่อนักเรียนลงไปได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นในส่วนของชื่อผู้ปกครองนะคะ เขียนว่าขอรับรอง ว่า เป็นความจริงนะคะ สิ่งที่นักเรียนเขียนมาเนี่ยรับรองว่าเป็นความจริงนะคะ เขียนว่าผู้ปกครองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นชื่อผู้ปกครองนะคะ ยกตัวอย่างชื่อเฉยๆนะคะ นักเรียน ตรงนี้เป็นชื่อผู้ปกครองนะคะ นี่ก็เป็นการเขียนจดหมายลาครูนะคะ นักเรียนก็ลองไปเขียนดูนะคะ มีตัวอย่างในหนังสือนะคะ ในหนังสือเรียนของเรานะคะ นักเรียนก็สามารถเปิดกลับไปดูได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ก็จะใช้คำว่ากระผมนะคะ กระผมนะคะ กระผมหรือว่าผมเฉยๆก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างการเขียนจดหมายลาครูนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งหน้านะคะ ที่ต้องเขียนจ่าหน้าซองนะคะ จ่าหน้าจดหมายนะคะ นักเรียนก็ดูแบบอย่างในหนังสือเรียนนะคะ นี่จ่าหน้าซองแบบนี้เลยนะคะ นักเรียนก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือแบบอย่างในการเขียนจดหมายลาครูนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียน เวลามาเรียนไม่ได้นะคะ หรือว่าปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้นะคะ หรือว่าไม่สบายต่างๆนะคะ นักเรียนก็สามารถเขียนจดหมายนะคะ มาฝากถึงคุณครูได้นะคะ ว่าทำไมหนูถึงต้องหยุดเรียนนะคะ ก็ฝากเพื่อนมาให้คุณครูได้นะคะ อันนี้ก็เป็นในรูปแบบของการเขียนจดหมายลาครูนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ นักเรียนก็ทำหน้าที่ 73 และ 74 นะคะ ในส่วนของการเขียนจดหมายลาครูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คงพอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเรามาพบกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ